ถ่ายให้นานๆนะ
วันนี้ครับ โอเคครับพี่บัวทำอะไรครับวันนี้
ขับรถเป็นขึ้นหมอไปรับไปช่วยน้อง
ไหนใครเป็นคุณหมอ อันนี้เป็นอะไรเป็นเลยเป็นอันนี้เหรอ
ไก่
เป็นผู้ประสบภัยเหรอ
อันนี้หนูเป็นตำรวจ
หนูเป็นตำรวจเหรอ
ใช่
โอเคโอ้
หนูรักน้อง
โอ้รักน้องไหม
ถ้ามีคน
ไหนกอดกอดน้องสิกอดน้องกอดน้อง โอ้ย ยังนี่
ขันไก่เลย
ยังน่ะ ไปเลยไปไหนมานี่ลูก
ไก่ จับแล้วจ่าได้เลย
มันมืดแล้วมืดแล้ว โอ้โหกำลังเคยเห็นไก่ข้างไก่อ่ะครับ
จับได้แล้ว ไก่
เนี่ย
เจอแล้ว
ไก่เอาแน่อยู่
จับได้แล้วเอา เจอแล้ว
โอ้ติดคานติดคาน
เจ็บ
น้องเป็นอะไร
น่ากลัวจัง
ฮะ
จับได้โอ้จับได้แล้ว
อุ้ย น้องจะบินแล้วน่ะ เอาแล้วน้องไปไหน น้องจะไปไหนน่ะ
จับได้แล้ว จับได้แล้ว
อุ้ยจับได้แล้ว
ไปแล้วตรง ไม่กลัว
เออมานี่มามามา มาพากันมานี่มาดู อย่าตีกันอย่าตีกัน
ใช่อย่าไป ไปแล้วพวกเราเป็นตำรวจ
โอ้ยแลน ไหนตำรวจอยู่ไหนครับ
มานี่
ตำรวจทำหน้าที่ยังไง
ทำนี่ลงจะไปจับ
โอ้จับใครอ่ะกอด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 กันกอดกันสามคนกอดกันเอา
ได้แล้ว มาคู่คุก
โอ้โหเขาคุกกัน
ขอแกะขนมหน่อยอันนี้
เขาคุกเลยเอา
โอ๊ มาช่วยพี่หน่อย
เอาแล้ว
อันนี้เอาไปตรงในรถหน่อย
เออกอดกันกอดกัน
เอาไปตรงในรถตู้หน่อยเร็ว
เอา เป็นยังไงกันเอา
ไปแล้ว ปิดแกะให้หน่อย
ไก่ไม่ให้จับ อ่ะจับจับจับเอาถือติดก่อนนี้
จับได้แล้ว
นี่ถือนี่ติดก่อน
จับได้แล้ว
มา
โอ้มา โอ้เอามันขึ้น
อุ้ยเป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
โอ้จับเลย
จับแล้ว
โอ้มาช่วยจับหน่อย
โอ้ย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 ลูกน้องเอา
โอ้ไปตรงนั้นเลย พวกเราขับรถไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไก่บินแล้วไก่บินแล้วไปแล้วไปใส่ ไปเลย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 
หยุดนะ
เบรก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 อ่ะหยุดหยุดหยุด มานี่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 กระเบื้องมาหลายเหมือนกันนะ มานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้ว เบรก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  ไปแล้วไปแล้ว
จับเร็ว
โอ้ยโอ้ย
เว้ย
ไปแล้วแล่นอ้อมมานี่แล้ว
ไปจับได้แล้ว
โอ้ โอ้ยเนาะจริง
หนีไปแล้ว
อ่ะคัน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 
ตำรวจ มันหนีมากับพี่บัวใกล้กับพี่บัว
โอ้ย
มาดู
เป็นยังกันเนาะ
มาดูด้านหน้ากับฉัน มาแล้ว มันทำอะไรเนี่ย ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
เหรอเปิดเลยมานี่เร็วมานี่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 มาหากระเบื้องมันไหล
เจอแล้ว
มานี่มานี่มานี่มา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 
ไก่เข้าป่า
โอ้ไก่เข้าป่าอีหยังอีไข่เข้าป่า
ว้ายวันนี้ ว้ายวันนี้
เอาแล้วครับไล่กันแล้วโอ้ย จับมันจับมันจับมันเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยโอ้ยเวียนหัวไปแล้ว เบรกก่อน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  ตำรวจจับแล้วตำรวจจับแล้ว เบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อนเบรกก่อนไก่ไปไหนน่ะ ไก่ไปไหน ไก่ทำอะไร ไก่จิกหากินบ่โอ้ย กระเบื้องมันว่ามีหรอก จะหิน แต่นอนทวีปอยู่ เนี่ยนี่ นี่หาอะไร ไก่หาอะไร
เจอแล้ว ไข่เองไม่เป็นอะไรปวด
จับได้
ถ่ายอะไร
เยี่ยวฝากให้ด้วย
ถ่ายอะไร
ปวดเยี่ยวก่อน
เลยถ่ายแล้วเดี๋ยวติดถ่ายก่อนนี่
หยุดนะ
โอ้ยเยอะยังเวลาดี
ไก่ใจแล้วบ้า
ไก่มันก็แบบ
หยุดนะฉันมาจับแกเขาไปขอกิน
ไก่มันก็แบบอะไร
ฝากของให้ด้วย
เอา
1 2 3
เดี๋ยวนะ
มันมาถ่ายเอง
อันนั้นเดี๋ยวแป๊บนึง
มา
เอาไปถ่ายอีกแล้วเอาไปถ่ายเอาถือเอาถือเอาถือเอา
เฮีย นายพี่โบเย้ ว้าย ว้าย
ถ่ายเองถ่ายเอง เป็นยังก่อน โอ้จุกหัวซะเนาะ โอ้โหดีๆว่ะ เจอมีดตัวนี้แล้ว เจอมีดไล่พี่แล้วมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
ไปเลยเลย ไปไปมา
พี่บัวกลับบ้านแล้ว อุ้ยพี่บัวกลับบ้านแล้ว
พี่ไปเอาน้ำ
เอาน้ำเหรอโอ้ไปเอาน้ำเนี่ยพ่อเราติดตามกัน โอ้เจ็บแล้ว เขาบดเสาแล้ว เป็นไหนหรอ เป็นยังไง เจ็บ เจ็บแห้งวะ เหงื่อแตกแล้วเอานั่งน้ำกันเอา
ไปแล้ว
ยังคือขับเอลขึ้นเนี่ย คำเอลขึ้นเนี่ย ยังหรอ
มันต้องทำแบบนี้
ทำไงทำไง
ใช้
ทำไงทำไงเอาเดินดูเดินดูเอาสายขวาสายเอา
ไอ้ใจเลย
เอาเดินเอาเดินเอาเดินเอา
เฮ้ยน้องกินขน เสื้อโลก
อะไรเสื้อโลก
ได้เลย
ขนมเหี้ยขนมเสื้อโลก ไปนั่งไปนั่งไปนั่งเลยไป
นั่งกับใคร
น้อง น้องก็ไม่ปลาใส่
นั่งกับป้านเหรอ
นี่นั่งกันหน่อย
มันจะมาแล้ว
น้องไปแล้วนะ พี่บัวมาแล้วพี่บัวมาแล้ว
พี่บัวมาแล้ว บอกแล้วว่ามันจะบอกแต่มันจะเลือดสวยงาม
อะไร
ฝากขนมให้ร่วง
โอ้ฝากขนมคือเถอะ
เพราะว่า
ไปเอาเร็วแม่เออกินข้าวเร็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 ว แน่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 โอ้ขึ้นมาต้องกันมาถึงนี่เอาแล้วนะ
มาดู
ครับ
ว่าต้องบ้านที่บ้านจะใช้ หนูต่อยมวย
ตุกตา โอ้ตุนต่อยมวย
เต่า
ต่อยกับผู้ใดอีกต่อยมวย เออเอาเออเอา หนูต่อยมวยเอา ต่อยกับต่อยเอา
ฮ่า
เออ เอาต่อยมวยเอาต่อยมวย หนูต่อยมวยเอา
ไปเจอเสา
ไดโนเสาร์ อบขึ้นได้ไหม อะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไร
What the hell
What the hell ว่าอะไร
ฮะ
หืม
เบลอดูดีไหม What the hell
หืมคืออย่าง What the hell
เฮ้ย น้องมีหนังเรื่องใหม่แล้วอ่ะ
ภาษาอังกฤษเหรอ What the hell
หนังเรื่องใหม่
Hello, Lula.
หืม
หนังเรื่องใหม่
หนังอะไร
Oh
ต้องมาพูดอะไรเมื่อกี้ What the hell แปลว่าอะไร
you're getting very dirty.
Watch แปลว่า อะไร
You know what happens when you get dirty, don't you?
The hell มันคืออะไรพี่บัว
หมาไปได้ขี้ตุ่มแล้ว
พี่บัวรู้จักไหม What the hell แปลว่าอะไร
อีหนังที่หนูดู
หรอ
มันมีหนังนี่ด้วยเหรอ
ไม่รู้เลย
นี่
อ๋อ
กดมาจากตรงนี้ได้
อ๋อ
เนี่ยมีผูไปสอนเลย
อ๋อ
เอาไว้ฝึก
ไม่พูดช้างไง
สอน
เฮ้ยผู้สองเลยเหรอ
เอาไว้ทำสมาธิ
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วต้นบัว พี่บัวไป
บายบายสิมันจะเล่นรถไถ
บ๊ายบาย